ลงไปหาแล้วลงไปหาพี่ Hey. Good morning. ระวังหัวชนกันนะ เออชวนกันเล่นใหญ่เลยดูสิ เออพี่เชอร์พี่เชอร์ชวนน้องเล่นเหรอคะ
You have fun?
You guys having fun? Yay! Oh yeah, be careful, you're gonna <laughs> you sit on Asher. <laughs> Yeah, okay. มัมอะไรอีกอะ <laughs> ทีมน้องเออเราอะ <laughs> ถามว่าน้องเป็นอะไรไหม ไม่เป็น อาเชอร์อ่านหนังสือหรือว่าอะไรลูกนะ
น้องเริ่มถามว่าอ้าวของเล่นหนูไปไหนหมดแล้ว
แล้วพี่เชอร์มาเยี่ยมบ้านน้อง มาพี่เชอร์มาเล่นของน้องไง ไม่ต้องยิ้มกันเลย ไม่ต้องหันไปยิ้มกันเลยพวกเธอเนี่ย ว้าย <laughs> โดนพี่หรือเปล่า อ่าฮะเธอ
ใจ ช่วยชุด ทีบออก
<laughs>
อืม
อาเชอร์ Hey, good morning. Hey.
อะไรจะเข้าบ้านแล้ว
อืม <laughs> อะไรอะ อะไรของเธอ อะไรของเธอ แม่มัมอะไรล่ะ Careful, careful. Aria, be careful นะ You want to climb up? You want to climb up? Oh, ooh. โอ้ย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 
Every time.
เดี๋ยวเดี๋ยวถีบหน้าพี่นะ Aria, be careful.
Oh, Aria's got a scratch.
Yeah, she got it yesterday, I think. อ๋อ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 
เอามา
เอาพี่เชื่อก็อยู่คนเดียวอะสิ เอาพี่เชอร์พี่อาเชอร์ Time for you to get up. Yeah. Yeah.
She's so interested in the diaper.
<laughs>
Yeah. Let me trade you. That's yours.
Your bottle? Oh. พี่เชอร์เห็นแล้ว Daddy พี่เชอร์เห็น พี่เชอร์เห็นน้องกินนม เดี๋ยวพี่เชอร์จะร้องเอาบ้าง
No, Archer's gonna get a bath.
อาเชอร์
Yeah.
Time for the bath. เฮ้ย คนโปรดมา คนโปรดมา ไหนดูสิใครมา ใครมา ใครมา
โอ้
ใครมา ใครมา
ย
ใครมา
ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
ใครมา ใครมา ฮะ คนโปรดมา
อืม อ๋อเชอยังไม่ใส่เสื้อผ้าเลย